น้องพี่ภูมิทำอะไรอยู่ลูก
กำลังเก็บบอลอยู่
กำลังเก็บบอลอยู่อ้าว เก็บเสร็จไปหนึ่งตะกร้าละน้องแล้วลูกอยู่ไหน
ไม่รู้
อ้าว อุ้ยอะไรทำไมอุ้ยว้าวอุ้ย
อะไร เฮ้ย ตัวอะไรอะ
เอ้าทำไมมันดุกดิกอย่างเงี้ย
เฮ้ยตัวอะไรอะ
อุ้ยทำไมมีขาด้วย
เฮ้ย
อุ้ย
ตัวอะไรอะ
เอ้า
นี่มันพีมนี่เอง
อะไรอะ อะไรอะ
พี
อ้าว
ม
เอาน้องลุกขึ้นมาหน่อยลูกช่วยน้องหน่อยว้าย
ทองอะ
ว้าว อ้าวน้องพิมพ์น้องพิมพ์น้องลงไปอยู่ตั้งแต่ในนั้นตั้งแต่ตอนไหนล่ะลูกฮะ
ลงไปเลย
ลงไป สวัสดีครับสวัสดีครับสิลูก
สวัสดีครับ วันนี้กลับมารีวิวลูกบอล300 ลูก
ลูกบอล300 ลูกเลยโอเคเราจะมานับกันเนาะคุณแม่ยังไม่ได้ดึงออกจากอันนี้ มากเลยนะลูกนะ
อ๋อ
ใช่เราจะมาช่วยกันนับเนาะ น้องพิมก็ช่วยกันนับไงครับ
เอาออก
เดี๋ยวเอาออกเอาออกให้น้องช่วยเอาออกด้วยลูกอย่าบังอย่าบัง
พิม เอาออก
อย่าบังกล้องอ๋อถุงที่หนึ่ง
อ่ะ ถุงที่สอง
โอเคเดี๋ยวนะน้องคุณแม่จะดึงช่วยก่อน
แล้วตรงถุงที่สองตรงอกเนี่ย ที่เหมือนถุงที่หนึ่ง
โอเคถุงที่สอง
ถุงที่สาม
โอเค
ซื้อมาสามถุงเหรอ
ใช่ โอเค3 ถุงถุงละ100 ลูก
ว้าวถุงละ100
ในราคา
ว้าว
99 บาทรวมค่าส่งนะคะรวมค่าส่งแล้วก็ประมาณ ตกลูกละ1 บาทนะเดี๋ยวคุณแม่นับดูก่อนนะตรวจเช็คความ
เดี๋ยวพี่แกะด้วยครับ
เทเลยก็ได้อะโอเคเทเลยละไม่นับละ
เอาเร็ว
พี่ภูมิทำแรงเห็นไหมเขากระโดดออกไปหมดแล้วเห็นไหม
เก่งไป
น้องพิมจะอ๋ออะไรน้องพิมจะลงไปไหมล่ะ พี่ภูมิลงไม่ได้นะลูกบอลจะแตกนะลูก ครับพี่ภูมินั่งลูกบอลอย่าไปเหยียบเขามันเขาจะแตก
งั้นพี่ก็เอา
เดี๋ยวสิ <laughs> เอาไม่
ออกเอาออก
เห็นไหมเขายุบหมดแล้วอ่ะน้องพิมออกก่อนเดี๋ยวค่อยแม่เอาใส่ลูกบอลใส่ให้
เอาออกเอาออก จะได้เล่นด้วย
น้องพี่ภูมิทำอะไรอยู่ลูก
กำลังเก็บบอลอยู่
กำลังเก็บบอลอยู่อ้าว เก็บเสร็จไปหนึ่งตะกร้าละน้องแล้วลูกอยู่ไหน
ไม่รู้
อ้าว อุ้ยอะไรทำไมอุ้ยว้าวอุ้ย
อะไร เฮ้ย ตัวอะไรอะ
เอ้าทำไมมันดุกดิกอย่างเงี้ย
เฮ้ยตัวอะไรอะ
อุ้ยทำไมมีขาด้วย
เฮ้ย
อุ้ย
ตัวอะไรอะ
เอ้า
นี่มันพีมนี่เอง
อะไรอะ อะไรอะ อ้า เอาน้องลุกขึ้นมาหน่อยลูก ช่วยน้องหน่อยว้าย ว้าว อ้าวน้องพิมพ์น้องพิมพ์น้องลงไปอยู่ตั้งแต่ในนั้นตั้งแต่ตอนไหนล่ะลูกฮะ
ลงไปเลย
ลงไปเลยเหรอ
กระโดดลงเลยเหรอ
กระโดดลงเลยเหรอ
ครับ
อุ้ยไม่เอาไม่เอานะลูกเดี๋ยวลูกบอลจะแตกไม่เอา
กระโดดลงเลย
กระโดดลงเลยโอ้โหน้องพิมพ์เก่งจังเลยลูกอย่าพึ่งอย่าพึ่งอย่าพึ่งสิ
แม่ครับเท
อยากอะไรลูก
ลูกบอลเลย
อ๋อ
แม่ไปตูบเลย
จะเททำไมล่ะลูกแล้วใครจะเก็บ
พี่กับน้องพีมกับแม่
จริงเหรอโอ้ยังมีแม่ด้วยแม่ไม่เก็บนะ
ทำไมอ่ะ
แม่เหนื่อยอ่ะ
แม่ เทตูบเลย
ใครตูบเลย
เขาเรียกว่าบ้านลูกไม่ใช่ตูบ
เทบ้านเลย
โอ้โหดูสิเอาโอ้โหสองพี่น้องนี่ทำยัดเข้าไปแล้วเนาะโอ้โห
โอ้โห เอาบอล
เอา
เอาออกได้ไหม
ค่อยๆดึงออกมาเอาน้องออกมาก่อนสิลูก
พีมเอาออกก่อน
น้องครับถอยออกมาก่อนสิลูก
พี ม พีม
น้องเอากล่องออกมาก่อนลูก
เยี่ยม
น้องพิมพ์ถอยออกมาโอเคโอ้โหได้แล้ว ไหนไหนแม่ขอส่องดูในบ้านของพวกหนูหน่อยได้ไหมว่ามันมีอะไรอยู่ข้างในอ่ะ โอ้โห น้องพิมพ์ทำอะไรนะลูกหืม อะไรลูกน้องพิมพ์ทำอะไร น้องพิมพ์จะนอนที่นี่เหรอวันนี้น่ะ น้องพิมพ์ทำอะไรลูก ว้าว สนุกเหรอ เนี่ยน้องพิมพ์เขาอยู่ในบ้านปราสาทอย่างนี้แล้วเขาก็เล่นอันนี้เขาชอบของเขานะครับ
ดินดินดิน
ความสุขของเด็ก
หันมาดูพี่หน่อย
ไหนน้องพิมพ์เอาให้แม่มาดูหน่อยซิว่าเอาสีเหลืองหน่อยอะไรอ่ะชอบเหรอ ชอบครับ <laughs> ดูสิเขาเล่นบอลของเขานะ แต่ไอพี่ภูมิไปส่องดูข้างๆเหรอลูก ส่องดูน้องหน่อย
จะให้พี่เข้าไปด้วยเหรอ
ครับ
อยากเข้าด้วยอ่ะ
โอเคโอเคเดี๋ยวให้เข้าเดี๋ยวให้เข้า อ่ะพี่ภูมิค่อยๆเข้าไปสิลูกลองดูสิ
เข้าด้วยกัน
เข้าด้วยกัน
ไม่เอา แตก บ้อง
อ๋อไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยวค่อยให้ถ่ายทีละคนเนาะ อ้าวน้องพิมพ์เป็นไงสนุกไหมลูก
พี่ถ่ายอันนี้ก็ได้
โอเคอ่ะนั่งลงนั่งลง อย่ากระโดดสิลูกเขาจะแตก
บอลมีอยู่
เอา
มันบ่ ลอยน้ำ
ลอยในบ่อบอลเลยเหรอลูก
บอลไหมคะ
อะไรพี่ภูมิขี่เครื่องบินเลยเหรอเอาโอ้โห
บินบิน โอ้
โอ้โหโอ้โหระวังลงร่วงนะลูก
แมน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  เอาเครื่องบินนี้ไปอันนี้ได้ไหม
ไม่ได้ครับเครื่องบินใหญ่มากเลย
เฮ้ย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 ยังคง
เฮ้ย
นะคะแฟน
อุ้ยเลี้ยวโค้งได้ด้วยเหรอ
ครับ
โอ้ ว้าวอ่ะลองดูสิ
น้อง
เอา เอาเลี้ยวโค้งลูกอ่ะ เอายืนได้ไหมน่ะยืนได้ไหมโอ้โห ทำไมทำได้น่ะเอาดูสิเอาคนยังโหด อ่ะทำยังไงอ่ะทำยังไงทำดูสิทำดูสิ เอ้ย โอ้โหยืนบนเครื่องบินก็ได้ทุกคนดูสิครับเขาเก่งมากเลยเด็กคนนี้น้อยอันไหนดูสิไหนดูสิโอเค เก่งมากเลยเนาะ ครับน้องพิมชอบไหมลูก
ยก
ว้าย นี่ สภาพของเด็กดื้อครับเป็นยังไงล่ะ
ตกไป
ตกเลย
แม่ตลก
เอา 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 ว้าวว้าว เนี่ย คนที่อยู่ในเครื่องบินน่ะเขาคันหูด้วยเหรอลูก ฮะ น้องพิมพ์ระวังมันตก แม่กลัวน้องพิมพ์จะตก
เป็นไหม ตีเป็นไหม
พี่พงษ์เขาตัวโตแล้วเขาทำไม่ได้ลูก เขาตัวโตแล้ว เนี่ยเขาก็เข้าไปอยู่ในบ้านบอลของเขาเหมือนเดิม
จะเล่นลูกบอล โอ้ยมันบอกอะไร ไปไหน
น้องเขาอยากไปปักซอยพี่ก็ไปส่งเขาหน่อยสิ
ก็ดูมันมาขาย
อ่ะน้องพิมพ์เป็นไรล่ะลูกฮะ อ้าวซ้อนท้ายพี่ภูมิเลยครับเดี๋ยวพี่ภูมิจะไปส่งที่ปากซอย <laughs> เนี่ยไปแค่ปากซอยเนี้ยเด็กสองคนเนี้ยเขาอะดูสิทุกคนเขาอะต้องขี่เครื่องบินไปเลยนะดูสิ
สำหรับคลิปนี้ก็ จบเพียงแค่นี้นะครับ
ครับ
อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้แล้วนะครับบ๊ายบายแล้วเจอกันใหม่นะครับบ๊ายบาย
ครับ ครับบ๊ายบาย